เสี่ยครับ มันไม่ยอมรับข้อเสนอของเราครับ นี่ขนาดผมเอาเงินสดๆไปวางกองต่อหน้ามัน มันยังไม่ยอมรับ แถมมันยังจะแจ้งความจับผมอีกด้วยครับ
แสดงว่าเราเจอต่อ
ยังมันไม่เรียกต่อเรียกว่าเสี้ยนเล็กๆน่ารำคาญ
เสี่ยจะให้ผมหามือปืนให้เลยดีไหมครับ
ถ้าเองหามันก็คนของเราสิมีเรื่องขึ้นมามันก็สืบสาวต้นตอเจอ
จะให้ผมลองหาให้ไหมล่ะ
เสี่ยจะหาใคร
ก็ พวกมือสมัครเล่นน่ะ ไม่ได้รับงานบ่อยๆไม่เหมือนในพวกที่รับงานพร่ำเพรื่อ
แล้วแบบเนี้ยฝีมือมันจะไว้ใจได้เหรอครับเสี่ยคัด
เป็นครูฝึกสอนยิงปืนเนี่ย พอจะไว้ใจได้ไหมล่ะไอ้ตี
เสี่ยครับ ผมชื่อเนียวครับ
แต่เตี่ยมึงชื่อไอ้ตีวะ
อาน่าเสีย เสียก็ไปหามาแล้วกันแต่อย่าพลีผามนะ จังหวะดีๆแล้วผมจะแจ้งให้ทราบ
ได้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าผมจะรีบบอกเลย
ขนมมาแล้วค่ะ
ขอบใจจ้ะ
ตายจริง จดหมายร้องเรียน เขียนได้แซ่บมาก นี่น้องวิวเขียนเองหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่หรอกค่ะคุณพี่ วิวก็ให้พวกพวกเพื่อนๆช่วยกันเขียนลายมือจะได้ไม่ซ้ำกันไงคะ
ดีมาก ดูฉบับนี้สิ ระบุชื่อชัดเจนไปเลยว่าสารวัตรใหญ่เวโรจน์รับส่วยสถานบริการ แล้วฉบับนี้ระบุว่า สารวัตรท้องที่ที่พระรานรับเงินสติกเกอร์แรงงานต่างด้าว ส่วนฉบับนี้บอกว่า รีดไถ่พวกมอเตอร์ไซค์เพิ่มยอดค่าปรับ อ่านแล้วแซ่บ พลิกหมดสวนเลยจริงๆ
<laughs> เนี่ย วิวกะจะทยอยส่งจดหมายร้องเรียนไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนอีกไม่นาน ทุกอย่างที่เราวางแผนไว้ จะได้สำเร็จค่ะ
น้ำหยดลงบนหิน หยดลงทุกวัน หินมันก็ต้องกร่อนเป็นตามธรรมดา จริงไหมคะน้องวิวคะ
จริงค่ะคุณพี่